ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในรถโตโยต้าตัว Alphard หลังจากที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp รวมทั้งนำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเข้ามาติดตั้งบนแผ่น damp นะครับก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมพามาชมขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในส่วนตัวพื้นรถตัวนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวในหลุมยางอะไหล่นะครับก็จะมีนะครับตัวคล้ายๆเป็นพวกยางสังเคราะห์นะฮะมีมาให้เป็นบางส่วนเนี่ยนะครับเรามาดูในส่วนตรงนี้นะครับเห็นนะ ครับตัวนี้เห็นไหมฮะก็จะมีนะครับตัวนี้ฮะมาให้เป็นบางจุดนั่นเองนะครับในส่วนตัวซุ้มล้อตรงนี้นะฮะ ก็ไม่มีมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคก่อนที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดพื้นผิวให้มีความสะอาดปุ๊บแล้วเราก็จะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับรวมทั้งตัวซุ้มล้อตรงนี้ครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งครอบคลุมซุ้มล้อนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวในส่วนตัวพื้นรถพร้อมกับทำการนำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเข้ามาติดตั้งบนแผ่น damp เดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งตัวแผ่น damp นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในรถโตโยต้าตัว Alphard นะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับอันดับแรกเรามาดูครับในส่วนตัวเก็บที่หลุมยางอะไหล่นะดูงาน damp นะครับดูความยืดหยุ่นของเจ้าตัวแผ่น damp calibrate ครับรอยโค้งรอยเว้าครับยึดเกาะตามโครงสร้างเจ้าตัว body รถเห็นไหมครับ จนขึ้นลายตัว body เราเห็นเห็นไหมฮะพร้อมกับเห็นครับนำเทคนิคนะครับในการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นแล้วมาดูทางด้านขวาดูนะครับเห็นไหมฮะหลังตู้แอร์ครับเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อให้ยึดเกาะนะครับโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับถัดลงมานะครับเห็นไหมครับเรามาดูครับใกล้ๆนะครับในของตัวซุ้มล้อเห็นไหมครับเราได้ทำการติดตั้งเจ้าแผ่น damp เข้าไป นะครับดูการยึดเกาะนะครับระหว่าง damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีพร้อมกับทำการสร้างเจ้า enforcement นะครับเรามาดูในส่วนนะครับตัวพื้นรถกันครับไล่ลงมานะครับเห็นไหมดูงาน damp ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะครับก่อนทำการติดตั้งตัวแผ่น damp ครับเรามีการยกรางสายไฟออกมาก่อนนะครับเพื่อให้ตัวแผ่น damp นะครับครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุดครับในส่วนของตัวคอนโซลก็เช่นกันนะครับเราทำการถอดเหล็กยึดคอนโซลออกมาก่อนแล้วก็ทำการติดตั้งตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อให้ตัว damp นะครับยึดเกาะนะครับตามโครงสร้างของตัว body รถครับให้ได้มากที่สุดนะครับรวมทั้งในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับทางด้านหน้าก็เช่นกันฮะดูฮะ นะครับซุ้มล้อเราก็ทำการ Damp เข้าไปนะฮะ ดูฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำการประกอบอุปกรณ์ต่างๆเข้าไป แล้วก็ประกอบพรมพื้นเข้าไปนะครับการประกอบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ